ได้เงินไป
เอาถ้วยได้แล้วเด้อนะสวัสดีค่ะ
ที่
พบกับจำนงพลังนะคะ พามาชม คุณแม่บ้าน คุณแม่แม่ทั้งหลาย <laughs> ทำปลาส้มนั่น มีลูกแม่คนหนึ่งนางหลีทั้งหลังค่ะ <laughs> ทำปลาส้มนะคะนี่
ถ้าผมบอกช่องเจ็ดนะครับ
น่ากลัวอีหลี
ใช่
น่ากลัวอีหลี <laughs> เฮ้ยโง่ยาย
เฮ้ยลาย ทั้งข่อยลงอี
นี่ปลาส้มปลาส้มเป็นสินค้าในชุมชนของ ชาวบ้านที่อยู่ริมอ่างเก็บน้ำของเขื่อนนะคะ มื้อนี้มาเบิ่งขั้นตอนการห่อเด้อค่ะห่อปลาส้มเนาะ มีห่อแบบใส่ถุงพร้อม
มาทำวิธีการทำแบบนี้
อืม ห่อแบบใส่ถุงนี่ สิบบาทเด้อค่ะเนี่ย <laughs> ขายถุงละสิบบาท แล้วก็มีห่อแบบใบตอง ดูแพ็กเกจแบบใบตองนะคะ สวยงามคุณนะ ดูดีมีราคานะคะ แต่ก็สิบบาทเหมือนกัน <laughs> ข้อดีของการเฮ็ดปลาส้มก็คือไทบ้านเรามีรายได้นะคะ เพราะว่าก็มีการจ้างงานเกิดขึ้นเนาะ เพิ่นจ้างเป็นมื้อหรือจ้างเป็นหยังคะนี่ <laughs>
จ้างเป็น
ไปซื้อๆ
จ้างเป็นมื้อบ่ยาย
เอาถุงไม่เนี่ย
หรือว่าจ้างเป็นห่อผู้ใดห่อได้หลายผู้นั้นได้หลายจ้ะ
จ้าง
<laughs>
จ้างคนละเอามันใส่นี่ได้อยุติ
โอ้เพิ่นเอิ้นว่าจ้างเหมาแม่นบ่เพิ่นสิว่ามื้อนี้ให้ผู้ละเท่านั้นเท่านี้บ่
มันคนละถุง เจ็ดคูณนั่นนั่นเออนี่เจ็ดคูณสิบเอ็ดค่อย
แมน
อ๋
แม่น
แล้วแต่
อ อันนี้
สิให้
แล้วแต่สิให้
อืม
แล้วแต่เพิ่นสิให้เรา
<laughs> เพิ่นเอิ้นว่าจ้างเหมาค่ะ เหมา
เหมา
เหมาเป็นงานเป็นงวดเป็นงวดไปแม่นบ่
จ้ะ
อืม งวดหนึ่งแล้วแต่ อั่นผู้นายจ้างว่าสิให้เที่ยละจักบาทแล้วแต่ปริมาณน้อยปริมาณมากจ้ะ
ให้เท่าใด อืม อืม
เอาพุ่นน่ะเอา มันมันมีเทคนิคฮอดเรียงใส่ถุงเด้อค่ะ <laughs> เรียงใส่ถุงผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็บ่มีระเบียบเรียบร้อยเด้อค่ะ
เรียงสวยงามอร่อย
พู้นน่ะ อือได้เฮ็ดซุมื้อบ่คะนี่
ทำทุกวันจ้า
ช่วงนี้ทำทุกวันแม่นบ่
จ้า
เออก็ดีเดะล่ะ
ถ้ามีปลา
ถ้ามีปลา <laughs> เขาบ่เอิ้นว่าทุกวันเด้อยายแบบนั้น <laughs> ถ้ามีปลาว่าซั่น <laughs> บางทีก็มีออเดอร์แต่ไม่มีปลาใช่ไหม
ส่วนมากจะทำทุกวัน
อืมส่วนมาก อันนี้ อันนี้คือบ่ได้มีค่าจ้างที่แน่นอนเป็นการเหมากันเป็นงานเป็นงานไปว่าซั่นเถาะ
บ่แม่สิซื้อเอาแม่สั่น
จ้า
แต่ว่าถ้าเป็นพวกครัวปลาพวกหยังนี่ก็คือกิโลละ
ก็สามสิบบาทเด้อ
กิโลละสิบบาท
พู้นน่ะโอ้
ปลากัวโลละสิบบาท
ปลาครัวปลาโลละสิบบาท
ตัวใหญ่ตัวเล็กก็สิบบาท
ก็จ่ายบ่หา
ถ้าครัวเบิดมื้อนี่ผู้เก่งที่สุดได้ประมาณจักโล
สี่ห้าร้อย
สี่ร้อย
ได้สี่ร้อยห้าร้อยพู้นแหล้ว
สี่ร้อยบาทน่ะเหรอ
เออสี่ร้อยห้า
คนเนาะได้อยู
โอ้ พอดีเด้อ
่
ร้อย
แต่ว่ามันก็บ่นั่นแม่นบ่ นี่ๆๆ
ก็สามร้อยนี่ล่ะ
เออก็ก็ดีเราได้เฮ็ดงานอยู่บ้านเราเนาะ
สามร้อยถ้าเฮ็ดสมก็ได้สี่ร้อย
ได้ทำงานอยู่บ้าน หมายถึงอันเนี้ยแบบเนี้ยจ้ะ
เออคันตากปลาก็ได้ มือละร้อย
เขามีรายการหลายปลาหลายร้านหลาย
หมายถึงตากปลานี่คือเขามาซอยตากซอยเก็บซอยกลับ
แมน
เออพุ่น
เก็บนี่
นี่
เป็นแผง
แผงละห้าสิบบาท
เออหมายถึงว่าแผงนึงนี่บ่
จ้าแผงหนึ่งห้าสิบบาทได้สองแผงก็ได้ร้อยหนึ่ง้
โอ วางสั่นบ่แม่นว่าเป็นมือแม่นบ่
อืม โน
นะคะ โอ
บางครั้งก็ได้สองร้อย
้ เออ
รวมกันเออรวมกันแต่ละวันบางครั้งก็ได้สี่ร้อยนี่แหละ
แล้วแต่ปลาหน่อยปลาหลายอีก อืม
คนละสี่ร้อย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแผงตากปลาเพิ่นนะคะ นี่เด้อค่ะแผงตากปลาเพิ่น ถ้าจ้างจ้างตากแผงละห้าสิบบาท หมายถึงตากอย่างเดียวบ่เก็บบ่เลี้ยบ่กลับแม่นบ่
บ่
คือมาเลี้ยงให้นี่แม่นบ่
ตาก บ่จะตากอย่างเดียว
อ๋อแผงก็จะยาวประมาณสามเมตรกว้างประมาณเมตร
กวางเม็ดน้อย
ถ้า เอ่อถ้าตากเต็มแผงเนี่ยคือได้ค่าจ้างห้าสิบบาทใช่ไหม โอ้มันก็มีละ พุ่นนะคะแผงตากปลาเพิ่นหลายหลายค่ะพุ่นนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลายบ่มีปลาตากก็ยังปลาอึด
อุ้ย อันนี้แผนกครัวเด้อค่ะนี่แผนกครัวปลากิโลละสิบบาทว่าซั่น ตัวเล็กตัวใหญ่ก็โลละสิบบาท ครัวปลาก็ เคยนำเสนอไปแล้วมีหลายวิธีเนาะมีหลายจุดมุ่งหมายนะครัวเห็ดส้มครัวตากแห้งก็ต่างหาก แต่ว่าราคาก็เท่ากันใช่ไหม เออ
ปลาเล็กกิโลละสิบห้าบาท
อันนี้ปลาปลาขาวสร้อยไส้เล็กเด้อค่ะนี่เพิ่นว่าไส้เล็กนี่กิโลละสิบห้าบาทเหรอ เนาะถ้าไส้ใหญ่ก็สิ กิโลละสิบบาทนะ เห็นบ่คะเป็นการจ้างงานครบวงจรนะคะแผนกครัวแผนกตาก <laughs> ก็มี
จ้ะ
ใช่
เราเรือน้อย
อันนี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นการจ้างงานในชุมชนนะคะมีการมีหลายแผนก
ปานเมื่อ ปานเมื่องานไม่ยายหวาดไม่เกี่ยวว่าเขาไปเต้นน้ำมูพญาดองแล้วเบิ่ง
แผนกเฮ็ดส้มก็มีนะคะ ขั้นตอนการทำปลาส้มก็มีนะคะเดี๋ยววันหลังจะนำเสนอให้ดู
ติ๊กตอก เห็นแต่ยายภาพยายวีเต้นเนาะแฮมเกี่ยวว่ากูไปเต้นน้ำ
วันนี้นำเสนอขั้นตอนการห่อการแพ็ค คุณยายเอาให้หนูจะแพ็คนะ อันนี้อันนี้เรียกว่าหนึ่งแพ็คนะคะ มีหกห่อนะ มีหกห่อในราคาห้าสิบบาทเนาะ
ใช่
อันนี้คือประเภท ห่อใบตอง ห่อด้วยใบตองนะคะนี่ สมห่อตองอุ้ยขอบคุณ <laughs> ขอบคุณความสว่าง
ห่อใบตองห่อใบตองถุงยางแน่
<laughs> อันนี้เอิ้นว่าห่อห่อใบตองนะคะ ห่อใบตอง คุณยายเอาห่อถุงมาให้นางอธิบายอย่างกันดู <laughs> อันนี้ก็คือ ห่อใส่ถุงพลาสติกนะคะ ก็มีหกห่อเช่นกันนะคะ จะเป็นแพ็คละห้าสิบบาท เด้อค่ะ ผู้ใดสนใจเด้อแม่รจนาปลาส้ม <laughs> โฆษณาให้พร้อม
แซ่บ
รจนาปลาแซ
รจนาปลา
แซ่บ
่บ
แซ่บ
กว่าหมู่ในเทป นี่แหละค่ะ <laughs> จื่อเบอร์โทรบ่ได้ก็เลยบ่ได้อธิบาย นี่นะคะ
ไม่มีก้างไม่มีก้าง
ปลาส้ม ปลาส้ม ปลาส้มนะคะ มันมีทุกชนิดนะคะ ปลาส้ม ปลาแห้ง ปลา ปลาอย่างอีกก็โอ้ ปลาส้มมีทั้งปลาส้มเป็นตัวเป็นอะไรก็มีนะคะ แต่ว่า
ปลาส้มเป็นโตมีบ่หม่ำก็มี
เออ มีหม่ำ มีส้มไข่ปลาก็มีนะคะ
บ่มีดอกส้มไข่ปลามาหาจอบที่
มีมี
เอา
มีสิ
ตอนนี้มีแล้วใช่ไหม
มีค่ะ
โอเค โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ ที่ให้ข้อมูลและคำความร่วมมือ <laughs> ในการถ่ายทำ <laughs> เจอกันใหม่นะคะ